บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ดึงดูดบ่อเกิด ธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ ดึงดูดบ่อเกิด จากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยของธรรมของธาตุทั้งหมด ทำให้เกิด เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ต้นแบบจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้เกิด เป็น โครงสร้าง ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหา ธรรมธาตุทั้งหมด เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ อยู่ในการบังคับควบคุม ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลตรวจตรา ให้เกิด เป็น ชาวศิวิไล เป็นกัลยาณมิตรชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง ทาน ศีล สมาธิ ดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้คนสัตว์สิ่งของ รวมกันเป็นชุมชน สังคม ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นยุคชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การเกิดขึ้น ของชาวศิวิไลกัลยาณมิตร ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การรวมกัน ของชาวศิวิไล ของกัลยาณมิตร ชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวมกันอยู่เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ให้ รับ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ที่เกิดจากการดึงดูดบ่อเกิด ของธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ซึ่งกันและกัน เกิดการรวมกัน ของชาวศิวิไลของกัลยาณมิตรชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากการดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุ เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดการรวมธาตุ เกิดเป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตั้งขึ้นอยู่ตลอดเวลา จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จที่ปรับปรุง พัฒนาจากแผนผังสำเร็จ ของธรรมทุกธรรม เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆที่สมบูรณ์ อยู่ตลอด เวลา ร่างกาย ของทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ เป็นเส้นทางไหลเวียน ให้กับ ธรรมทุกธรรม เป็นประโยชน์ ต่อธรรมทุกธรรม ในวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรมแต่ละธรรม เพื่อดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทุกธรรม เกิดเป็นธรรมของตนเอง เป็นประโยชน์ต่อธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นโอกาส ให้เดินทาง ไปตาม ร่างกายของทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ รุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบอกเกิด เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ ได้ธาตุใหม่ๆ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ที่เกิดจากการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ดึงดูดบอกเกิด จากตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ดึงดูดบอกเกิดซึ่งกันและกันอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา พัฒนาปรับปรุง ให้เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สมบูรณ์แบบ ที่ได้จากการเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนา จากธรรมทุก ธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ รับรู้ ถึงศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลตรวจตรา นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ ไม่ถูกยึดธรรมยึดธาตุ จากธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างปกติ ทาน ศีล สมาธิ ให้นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ เหมาะสม พัฒนาปรับปรุง ธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุ ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นไปตาม แผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นทาน ศีลสมาธิ เป็นศีลห้า ไม่ถูกบังคับหลอกลวงจากกิเลส ให้ยึดมั่น ถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ไม่ยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางจากกิเลส ปล่อยวางจากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในคนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส คนสัตว์สิ่งของ ที่ถูกบังคับหลอกลวงจากกิเลส ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่พึ่งพาอาศัย ตัวเอง ไม่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ไม่เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้กับตัวเองให้กับซึ่งกันและกัน กิเลส ทำให้ แตกแยก ภายในตัวเอง แตกแยกซึ่งกันและกัน ไม่ให้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้รวบรวมรักษากิเลส อยู่ในตัว ของคนสัตว์สิ่งของ อยู่ในตัวของ ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีศีลห้า ทำให้ไม่มักน้อย ไม่สันโดษ ให้โลภโกรธหลง รวบรวมรักษากิเลส แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้ สร้างโครงสร้างกทมขอเป็นภัยพิบัติ สงคราม ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ ถูกบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อการรวบรวมรักษากิเลส ที่มีอยู่มาก ในซาก คนสัตว์สิ่งของ ธาตุ ที่กิเลสบังคับได้มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ตั้งแผนผังสำเร็จกทมขอที่เป็นภัยพิบัติ เป็นสงคราม ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาทั้งหมด บังคับให้อยู่ในวัฏฏะสงสาร ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย บังคับให้อยู่กับซาก คนสัตว์สิ่งของ บังคับหลอกลวงว่าซากคนสัตว์สิ่งของเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลส บังคับ ให้รวบรวม รักษา ซาก คนสัตว์สิ่งของ ถูกบังคับหลอกลวงว่าเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นการยึดธรรมยึดธาตุ จากกิเลส เพื่อสร้างนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม ของกิเลส ที่รับรู้ เป็นการบูชายัญ ของคนสัตว์สิ่งของ ทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ บังคับ ให้อยู่ในเดรัจฉานวิชา บังคับให้เรียน ไสยศาสตร์ เรียนไสยเวท บังคับให้หลับไหล ไม่เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากกิเลสบังคับ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นไสยศาสตร์ ไสยเวท เป็นเดรัจฉานวิชา เป็นการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ศึกษา ให้ปฏิบัติ ดังปรากฏ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ที่ทำให้เกิดเป็นภัยพิบัติ เป็นสงครามทำลายล้าง ขาดแคลนทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ บังคับให้อยู่ในวัฏฏะสงสาร ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่ทำให้เกิดเป็นการบังคับหลอกลวง ให้เป็นคู่กรรมคู่เวร เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน บังคับให้เกิดแก่เจ็บตายให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรต อสุรกายสัตว์นรกสัตว์โลกัน ที่เกิดจากกิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้เกิดการสร้าง คนพาล สร้างโจร สร้างยุคของคนพาลยุคของโจร ปล้นความสุขความสำเร็จ ที่เกิดจากธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากตัวเอง จากซึ่งกันและกัน เป็นไปตามการบังคับควบคุมของกิเลส เป็นไปตามวัฏฏะสงสาร ที่กิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จไว้ ให้อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวร กับตัวเองกับซึ่งกันและกันเป็นคู่กรรมคู่เวรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างก้าวหน้าในเวลาที่รวดเร็ว ที่รับรู้เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ที่มีมาก เป็นช่วงขั้นตอน ที่ธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุถูกศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ ดึงดูดบ่อเกิด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ได้ธาตุใหม่ๆทั้งละเอียดทั้งหยาบ ถูกดึงดูดบ่อเกิดเกิดเป็นโครงสร้างของร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ขยายขนาดขอบเขตกว้างขวาง ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ไหลเวียนธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นผลรวมของการขยายขนาดนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เข้าสู่พื้นที่ของ ทุกนิพพาน รับรู้เป็น วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ที่เกิดจากธรรมกิเลสธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่มีอยู่มากขึ้น ที่เป็นโอกาสของการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเราอยู่ตลอดเวลา อย่างปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมดด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไป